สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับแต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งไว้ด้วยนะครับ คิดถึงบอลไทยคิดถึงคิดไซด์โค้งสั่งเลยพร้อมส่งเสื้อเชียร์ฟุตบอลคอลเลคชันพิเศษโบ X Think Curve คิดไซด์โค้ง X H A ที่ถ่ายทอดความเป็นบอลไทยในทุกมิติทั้งวัฒนธรรมความทรงจำและแรงบันดาลใจเมื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยอย่าลืมนะครับบอลไทยยังไงก็คิดไซด์โค้งครับถ้าเกิดว่าสนใจซื้อเสื้อนะครับสามารถ inbox ได้ที่เพจ Think Curve คิดไซด์โค้งของเราเลยนะครับราคา890 บาทเท่านั้นครับข่าวไซด์โค้งวันนี้เริ่มต้นด้วยความเคลื่อนไหวของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับซึ่งล่าสุดดูเหมือนว่ากำลังจะเสียนักเตะออกไปอีกหนึ่งคนเมื่อเนสมาสปอร์ตสื่อใหญ่ของแอฟริการายงานข่าวว่ามาร์ติน โบอาเคียเตรียมย้ายซบเอสเปรันเดอตูนิสสโมสรในลีกตูนิเซียครับซึ่งนักเตะเดินทางมาถึงตูนิเซียเรียบร้อยแล้วด้วยโบอาเคียย้ายมาเล่นกับปราสาทสายฟ้าในเลกที่2ฤดูกาลที่ผ่านมาครับทำไป12ประตูกับ3แอสซิสต์จาก28เกมในทุกรายการแม้ว่าผลงานโดยรวมจะไม่ได้ดีมากมายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสไตล์การเล่นของโบอาเคียในฐานะกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเกมของบุรีรัมย์ครับเพราะทั้งเป็นตัวค้ำตัวชนตัวพักบอลเวลาเกมของบุรีรัมย์ตื้อๆก็จะมีเขานี่แหละครับที่ลงมาเปลี่ยนจังหวะเกมและเพิ่มมิติการเล่นเกมรุกทว่าบุรีรัมย์ก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ไว้แล้วนะครับเห็นได้จากการเสริมทัพในตลาดรอบนี้ที่ไปคว้ากองหน้ามาถึง2คนประกอบไปด้วยเนมันยานิโคลิชดาวยิงจากปาติซานเบลเกรดแล้วก็เฟซามูลิชหน้าเป้าขนาดแท้ซึ่งทั้งคู่น่าจะเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของมาร์ติน โบอาเคียได้อย่างไม่มีปัญหานะครับวกกลับมาที่เรื่องการเปิดตัวนักเตะใหม่ในตลาดรอบนี้ครับเพจของบุรีรัมย์ลงภาพเงาของนักเตะ14คนเหมือนบอกเป็นในนะครับว่าคือจำนวนนักเตะที่จะย้ายเข้ามาดังนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาแจกแจงให้ดูกันนะครับว่า14แข้งมีใครกันบ้างก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าข้อมูลที่คิดไซโค้งทราบแล้วก็ยืนยันได้เนี่ยสามารถระบุนักเตะใหม่ของบุรีรัมย์ได้13คนนำโดย3แข้งดีกรีทีมชาติไทยอย่างปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ชินภัทรลีออกแล้วก็เอเลียสดอเลาะรวมถึงกรพัฒนารีจันทร์นายด่านจากลำพูนที่จะเข้ามารับบทผู้รักษาประตูมือ3ครับเช่นเดียวกับธนิสรไพบูลย์กิจเจริญแบ็กซ้ายที่กลับมาจากสัญญายืมตัวอิลฮานฟันดี้ดาวยิงสิงคโปร์กับเชนแพตินามาแบ็กซ้ายทีมชาติอินโดนีเซียจะเข้ามาเสริมในโควต้าอาเซียนขณะที่แข้งต่างชาติประกอบไปด้วยเนมันยานิโคลิชเฟซามูลิชโรเบิร์ตซูนโรเบิร์ตบาวเออร์ฟิลิปสตอยโควิชแล้วก็โคนอิบิซ่ากองหลังชาวสเปนนะครับส่วนรายสุดท้ายที่เหลืออยู่เนี่ยอันนี้ผมขอเดาล้วนๆเลยนะครับว่าจะเป็นน้องเหนือครับธนกฤต โชติเมืองปักที่จะกลับมาอยู่ใน squad ทีมชุดใหญ่ของบุรีรัมย์อีกครั้งหนึ่งหลังจากถูกตัดชื่อออกจากทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิป Curve Story ที่ผมไปเจาะเรื่องราว insight หลังการเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรระหว่างบุรีรัมย์กับเอาส์บวกสโมสรจากบุนเดสลีกาซึ่งวันนั้นเนี่ยคุณชนชนกชิดชอบผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรก็ยืนยันกับผมเองนะครับว่าธนกฤตจะได้กลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งหลังจากได้เรียนรู้ความผิดพลาดและปรับทัศนคติใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือรายชื่อนักเตะใหม่ทั้งหมดของบุรีรัมย์ที่ผมคาดการณ์ครับก็ต้องรอดูแถลงการ Official ของสโมสรละกันว่าจะเป็นไปตามนี้ไหมโดยเฉพาะนักเตะคนที่ 14 จะเป็นธนกฤต โชติเมืองปักอย่างที่ผมเดาหรือเปล่า เราก็น่าจะได้รู้คำตอบกันในไม่ช้านี้แหละครับและเมื่อดูจากนักเตะแกนหลักชุดเดิมที่อยู่บวกกับแข้งใหม่คุณภาพคับแก้วที่เข้ามาต้องบอกเลยนะครับว่าขุมกำลังเชิงลึกของบุรีรัมย์แน่นจริงๆครับแต่ละตำแหน่งก็มีตัวเลือกเยอะมากทำให้บาร์ของการแข่งขันภายในทีมถูกยกสูงขึ้นไปอีกครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้เล่นโควต้าต่างชาติก็ต้องรอดูการตัดสินใจของออสมาลอสแหละครับว่าเขาจะจัดสำรับไพ่ใหม่อย่างไรใครจะได้เล่นถ้วยไหนบ้างโดยเฉพาะรายการที่บุรีรัมย์ให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกอย่างไทยลีกซึ่งอนุญาตให้ส่งชื่อต่างชาติได้แค่ 7 คนเท่านั้นคนที่จอง1โควต้าแน่ๆเนี่ยก็คือกิเยเม่บิโซลี่ครับดาวซันโวประจำทีมอีกคนที่ผมมองแล้วเนี่ยว่าจะถูกเลือกเหมือนกันก็น่าจะเป็นปีเตอร์ซูนความฟิตของเขาถึงแล้วทุกอย่างลงตัวแล้วครับและเข้ามายกระดับเกมแดนกลางของบุรีรัมย์อย่างเห็นได้ชัดเลยหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วซูนไม่ถูกลงทะเบียนในเกมลีกครับส่วนผู้ที่เหลือก็ต้องมาแข่งขันกันในสนามซ้อมและเกม pre-season นี่แหละครับต้องพยายามแสดงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาเพื่อโน้มน้าวใจออสมาลอสให้ได้นี่แหละครับคือฟุตบอลอาชีพคุณไม่ได้แค่แข่งกับคู่ต่อสู้นะครับแต่ยังต้องแข่งขันกันเองด้วยเพื่อแย่งชิงตำแหน่งในทีมอย่างไรก็ตามครับต่อให้ออสมาลอสเลือกนักเตะต่างชาติครบ7โควต้าแล้วมันก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับเพราะอย่าลืมว่าไทยลีกอนุญาตให้สโมสรสมาชิกทำการลงทะเบียนโอนย้ายนักเตะจนถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2568 หรือหลังจบเกมสัปดาห์ที่ 2 ของฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นไม่ดีเล่นไม่เข้าระบบต่อกับเพื่อนร่วมทีมไม่ติดใน 2 เกมแรกของฤดูกาลคุณก็มีสิทธิ์ถูกคัดชื่อออกจากทะเบียนไทยลีกซึ่งจะว่าไปผมมองว่ามันเป็นผลดีต่อสโมสรนะครับเปิดโอกาสให้ทุกทีมได้เลือกนักเตะที่ดีที่สุดจริงๆถ้าเลือกมาแล้วพลาดก็แค่เปลี่ยนภายใน deadline ยิ่งเป็นทีมระดับแชมเปี้ยนอย่างบุรีรัมย์แล้วด้วยเนี่ยยิ่งต้องคาดหวังกับผลงานของนักเตะสูงกว่าเกณฑ์ปกติแล้วครับแค่คำว่าดีเนี่ยอาจจะยังไม่พอครับแต่ต้องยอดเยี่ยมสุดๆก็มารอลุ้นกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วโควต้าต่างชาติของบุรีรัมย์สำหรับป้องกันแชมป์ไทยลีกจะมีใครเป็นผู้ถูกเลือกบ้างล่ะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดกันบ้างครับล่าสุดตัดสินใจเรียกทั้งเอกนิษฐ์ ปัญญากับเจริญศักดิ์ วงศ์กรกลับมาจากเจลีกแล้วนะครับซึ่งเป็นการยกเลิกสัญญายืมตัวก่อนกำหนดในรายของเอกนิษฐ์ไปชุบตัวในญี่ปุ่นมา 2 ปีกับอุราวะเรดไดมอนด์ในเจลีกและอีฮิเมะ FC ใน J2 แต่ไม่สามารถเบียดตำแหน่งในทีมได้ครับโอกาสลงสนามน้อยมากอยู่ไปสถานการณ์ก็คงไม่ดีขึ้นถือซะว่าได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเปิดโลกทัศน์และนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นั่นกลับมาพัฒนาตัวเองครับเพราะฉะนั้นการที่ BG ดึงเจ้าบุ๊กกลับมาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายอย่างน้อยๆเขาก็ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอเรียกความมั่นใจที่เคยมีกลับมาและโอกาสติดทีมชาติไทยก็จะมีมากขึ้นไปด้วยส่วนในรายของเจริญศักดิ์อย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วแหละครับว่าตั้งแต่ที่เท่ยิงประตูได้ในเกมบอลถ้วยเขาก็ถูกอาร์เธอร์ปาปาสจับไปซ้อมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กบ้างแบ็กซ้ายบ้างเรียกว่าขัดกับตำแหน่งเกมรุกที่ถนัดโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเพราะถ้าเป็นตัวเราก็คงไม่ happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นและเมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เนี่ย BG กับเจริญศักดิ์ก็คงมองว่าการกลับมาเล่นในไทยลีกก็น่าจะเป็น scenario ที่ดีที่สุดต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วล่ะครับก็เลยเป็นที่มาของการเรียกเท่กลับมาอยู่กับทีมและพอได้2คนนี้กลับมานะครับก็ทำให้เกมรุกของ BG ดูดีขึ้นทันตาเลยครับโดยเฉพาะริมเส้นซ้ายขวาที่จะมีทั้งเอกนิษฐ์กับเจริญศักดิ์ลงประจำการปั่นป่วนคู่แข่งภายใต้การคุมทัพของโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์รวมถึงขนาด squad ของทีมก็จะใหญ่ขึ้นด้วยซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ BG ในฤดูกาลหน้าที่ต้องลงเล่นถึง 5 รายการครับทั้งไทยลีกรีโวคัพช้าง FA คัพ ACL2 แล้วก็ Shopee คัพซึ่งดูจากตารางที่แข่งแน่นแบบนี้แล้วเนี่ย BG คงไม่น่าจะไปเล่นสิงคโปร์คัพแล้วละครับการกลับมาของเอกนิษฐ์และก็เจริญศักดิ์ทำให้เห็นภาพและก็โครงสร้างของ BG ชัดขึ้นครับซึ่งผมก็ขอบอกเลยนะครับว่าอย่าไปยึดติดกับภาพที่ BG เล่นหลัง 3 ครับเพราะฤดูกาลที่จะถึงนี้โค้ชบอยอาจจะใช้ทั้งแผนหลัง 3 แล้วก็แผนหลัง 4 ก็เป็นได้ครับมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ส่วนการเตรียมความพร้อม BG กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับตอนนี้กำลังเรียกความฟิตของนักเตะกลับมาซึ่งเบื้องต้นพวกเขาก็วางโปรแกรมอุ่นเครื่องไว้แล้วในทัวร์นาเมนต์ Leo BGPU Pre-Season Tour 2025 ครับซึ่ง BG จะบุกไปเยือนมหาสารคาม SBT FC ในวันที่ 12 กรกฎาคมครับต่อด้วยขอนแก่นยูไนเต็ดในวันที่ 16 กรกฎาคมและปิดท้ายด้วยสงขลา FC ในวันที่ 3 สิงหาคมครับและนอกจากนี้ครับในระหว่างไป on tour อีสานนะครับ BG จะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียมด้วยนะครับซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นในวันที่ 19 กรกฎาคมถือเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีที่ทั้ง 2 ทีมนี้อุ่นเครื่องกันด้วยนะครับมาต่อกันที่เรื่องของทีมอื่นๆในไทยลีกกันบ้างครับที่ทยอยเปิดตัวผู้เล่นใหม่กันอย่างต่อเนื่องเลยอย่างน้องใหม่ 2 ทีมที่เปิดตัวแข้งใหม่นะครับเริ่มต้นที่ชลบุรี FC กันก่อนที่เปิดตัวเจฟเฟอร์สัน ทาบินัสแนวรับสารพัดประโยชน์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวการเข้ามาของทาบินัสถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับชลบุรีเพราะนี่คือแนวรับที่ผ่านประสบการณ์การเล่นในไทยลีกมาแล้วกับบุรีรัมย์ทั้งในระดับไทยลีกและระดับเอเชียซึ่งเจ้าตัวก็เป็นกำลังสำคัญในการพาทัพปราสาทสายฟ้าคว้า4แชมป์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและด้วยที่ตัวเขาเนี่ยนะครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ถ่างไปเล่นแบ็กซ้ายได้ส่วนตัวผมมองว่าเขามีโอกาสที่จะได้เล่นเซนเตอร์คู่กับฮอร์เก้ฟิลิเป้แนวรับหน้าใหม่อีกคนของทีมครับก็ต้องมาดูกันว่าทัพฉลามชลที่ขึ้นมารอบนี้เกมรับที่มีทาบินัสจะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนจากนั้นมาต่อกันที่พลังกาญจน์ FC กันบ้างครับที่เปิดตัวแข้งใหม่ไม่พักเลยและล่าสุดก็เปิดตัวไรฮาน สจ๊วตแบ็คขวาดีกรีทีมชาติสิงคโปร์กลับมาเล่นในไทยลีกแล้วนะครับดีลนี้เนี่ยอย่างที่คิดไซโค้งเคยรายงานไปว่าเป็นดีลที่เกือบจะไม่ได้ลงเอยกับพลังกาญจน์ครับเพราะติดขัดเรื่องรายละเอียดบางส่วนก่อนที่ท้ายที่สุดพลังกาญจน์จะหวนกลับมาเจรจาและปิดดีลแข้งวัย 25 ปีได้สำเร็จนะครับไรฮานถือว่าเป็นผลผลิตจากแทมปิเนสโรเวอร์ครับก่อนจะย้ายไปเล่นกับทั้งยังไลออนวอริเออร์ FC ก่อนจะมาลุยเวทีลูกหนังกับเชียงใหม่ FC เมื่อซีซั่น 2022 ถึง 2023 ก่อนที่ซีซั่นต่อมาเนี่ยจะไปเล่นกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดและมีส่วนร่วมกับแชมป์รีโวคัพในซีซั่นดังกล่าวด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาหมดสัญญาแล้วก็ไปเล่นในสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกกับอัลบิเร็กซ์นิงาตะและล่าสุดกับริเทไรในลีกลิทัวเนียครับลงสนามไป 12 เกมรวมทุกรายการทำไป 1 ประตูนะครับการได้ไรฮานเข้ามารอบนี้เท่ากับว่าพลังกาญจน์จะมีแข้งสิงคโปร์ในทีมถึง 2 คนครับหลังก่อนหน้านี้เนี่ยทีมคว้าตัวอนุมันทานคูมากองกลางตัวรับที่ย้ายมาจากไลออนซิตี้เซเลอร์และด้วยประสบการณ์ของไรฮานที่ผ่านลีกไทยมาแล้วการปรับตัวก็คงไม่ใช่เรื่องยากและนั่นจะเป็นพี่เลี้ยงชั้นดีให้กับแข้งต่างชาติรายอื่นๆนะครับในการแนะนำปรับตัวกับไทยลีกด้วยซ้ำไปขึ้นเหนือไปที่ลำพูนวอริเออร์กันสักหน่อยครับที่เมื่อวานนี้เปิด 2 ตัวรุกอย่างวิลเลนโมต้าและแพเนียลเอ็มลาปามาร่วมงานกับทีมในซีซั่นใหม่นะครับเคสของโมต้าแน่นอนว่าด้วยประสบการณ์ที่เล่นในไทยลีกแทบจะครบทุกภาคแล้วเนี่ยทั้งสงขลายูไนเต็ดศรีสะเกษ FC PT ประจวบ True Bangkok United และการท่าเรือก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่านี่คือกองหน้าที่เฉียบคมคนหนึ่งรวมถึงมีดีกรีที่เป็นแข้งต่างชาติยอดเยี่ยมของไทยลีกมาแล้วเนี่ยแต่ผลงานกับการท่าเรือในเลกแรกก็อาจจะมีเสียงวิจารณ์อยู่บ้างแต่เรื่องนี้ก็ต้องรอดูผลงานในสนามเป็นหลักนะครับขณะที่อีกดีลที่เปิดตัวนะครับนั่นคือเอ็มลาป้าที่ก่อนหน้านี้เกือบได้ลงเอยกับขอนแก่นยูไนเต็ดแต่ล่าสุดก็หันหัวไปซบลำพูนจนได้นะครับซึ่งแฟนเพจหลายคนที่เป็นแฟนบอลลำพูนก็ถามไถ่กันเข้ามานะครับว่าเอ็มลาป้าจะมาไหมซึ่งคิดไซโค้งเราก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่ามาแน่นอนแต่เพิ่งจะเปิดตัวเอาตอนนี้ก็เพราะว่าตัวของเอ็มลาป้ายังมีสัญญากับการท่าเรือครับและเจ้าตัวก็ยังมีภาพไปซ้อมกับการท่าเรืออยู่เลยก่อนที่เขาจะหมดสัญญาและขึ้นเหนือมาซบลำพูนในที่สุดนะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องมารอดูครับว่าเอ็มลาป้าที่หลายคนมองว่าฟอร์มกับการท่าเรือเนี่ยไม่ผ่านเลยไม่ work เลยและพอมาบินลงทีมที่เล็กกว่าอย่างลำพูนแล้วเนี่ยจะดีกว่าหรือเปล่าแต่ที่ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับก็คือสัญญาใหม่ของมองมองลวินครับปีกตัวจี๊ดของทีมจะยังอยู่ต่อหลังตัดสินใจต่อสัญญากับทีมถึง3ปีเลยนะครับมองมองลวินเองในวัย30ปีนะครับก็ยังเป็นกำลังสำคัญในเกมรุกของทีมมาอย่างต่อเนื่องเลยครับอย่างในซีซั่นที่แล้วเจ้าตัวก็ลงสนามไปถึง22เกมและที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เป็นกำลังหลักของทีมมาโดยตลอดนะครับจนเรียกได้ว่านี่คือตำนานอีกคนของลำพูนเลยก็ว่าได้และเมื่อบวกกับแข้งหลักที่ยังอยู่ต่อทั้งอนันต์ยอดสังวานอัครพงษ์ผู้วิเศษและทศพลลาเทศก็น่าจะเป็นแกนหลักของลำพูนวอริเออร์โฉมใหม่ที่น่าสนใจสำหรับซีซั่นหน้าครับมาที่ราชบุรีกันบ้างครับที่ล่าสุดเพิ่งเปิดตัวซิดเคลเฟเรราแบ็กซ้ายชาวบราซิลวัย32ปีเข้ามาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วนะครับซิดเคลนี่ถือว่าเป็นแข้งที่โปรไฟล์ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะแจ้งเกิดกับแอตเลติโกพาราเนเซ่ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับทีมดังๆทั้งโครินเทียนแล้วก็ออกไปเล่นในลีกยุโรปอย่างดินาโมเคียฟของยูเครนแล้วก็ PAOK ในซุปเปอร์ลีกกรีซมาแล้วนะครับซิดเครมีจุดเด่นในเรื่องของการไปกับบอลได้ดีและมีทีเด็ดที่สอดขึ้นมาเป็นปีกได้ครับซึ่งจุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในตำแหน่งวิงแบ็กนะครับรวมถึงการเตรียมทีมที่ต้องลุยศึก ACL2 ด้วยสิ่งที่น่าสนใจก็คือนี่คือแข้งบราซิลของทัพราชันมังกรในรอบ2ซีซั่นนะครับเราต้องยอมรับว่าระยะหลังๆแข้งบราซิลของราชบุรีดูจะไม่ปังสักเท่าไหร่หลังหมดยุคของเฮเบอร์ตี้ตรงนี้ก็ต้องมาวัดใจว่าซิดเครจะสร้าง Impact แค่ไหนให้กับราชบุรีในซีซั่นนี้เพราะอย่าลืมว่าตัวต่างชาติยังมีโอกาสเปลี่ยนได้และราชบุรีเคยเปลี่ยนผู้เล่นต่างชาติแบบฟ้าผ่ามาแล้วเหมือนกันนะครับวันนี้มาปิดท้ายที่ True Bangkok United นะครับหลังจากเปิดตัวนักเตะใหม่แบบรัวๆนำโดยเซยะคุโนริเคียวกะนากามุระฟิลิปไมอาอิเลียสอัลฮัฟแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาครับดูจากแนวโน้มตลาดของ BU เนี่ยก็น่าจะเริ่มนิ่งแล้วล่ะครับเมื่อรวมกับแกนหลักชุดเดิมทำให้เราเริ่มเห็นภาพของ BU ในฤดูกาลใหม่ชัดเจนแล้วซึ่งวันนี้ผมจะมาลองจัดผังผู้เล่น 11 ตัวจริงของพลพรรคแข้งเทพสำหรับสู้ศึกฤดูกาล 2025-2026 ภายใต้การคุมทัพของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานให้ดูกันครับโดยยึดระบบ 4-2-3-1 นะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมสัมปทานมือ1ครับภูบดลพลสงครามอีกหนึ่งมือกาวทีมชาติไทยจะ standby เป็นมือ2ครับนิติพงษ์เสลานนท์ยังคงยึดตำแหน่งแบ็คขวาตัวจริงโดยมีบุญทวีเทพวงศ์คอยเป็น backup ในยามฉุกเฉิน ส่วนแบ็กซ้ายครับปราตามาอาหารน่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนวันชัยจารุนงครานนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเอเวอร์ตันจะได้จับคู่กับเพื่อนร่วมชาติอย่างฟิลิปไมอาร์โดยมีสุพันธ์ทองสงกับโมเนลทอมเบียเป็นกำลังเสริมมิดฟิลด์คู่กลางน่าจะเป็นวีระเทพป้อมพันธ์คุมเกมร่วมกับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ขณะที่แข้งใหม่อย่างเคียวกะนากามูระอาจจะต้องรอโอกาสไปก่อนครับเช่นเดียวกับวิสรุตอิมูระตัวรุกฝั่งขวาครับปีกป้ายแดงอย่างเอเลียสอัลฮัฟจองพื้นที่ครับฝั่งซ้ายน่าจะเป็นริชาโรซิปโควิชส่วนตรงกลางปกเกล้าอนันต์อาจจะได้ลงก่อนในช่วงแรกโดยมีเซยะคุโนริรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกลูก้าอาดิชและก็ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์พร้อมสอดแทรกครับส่วนตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าน่าจะเป็นมูเซนอากาซานีที่ฟอร์มดีเหลือเกินครับในฤดูกาลที่แล้วขณะที่ธีรศิลป์แดงดาอาจจะถูกส่งลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังที่เห็นนี่เป็นเพียงการคาดการณ์นะครับเพราะว่ารายชื่อนักเตะที่แสดงเนี่ยยังไม่ใช่ทั้งหมดครับแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นโครงสร้างคร่าวๆของ True Bangkok United ซึ่งผมก็เชื่อว่าถึงเวลาจริงมันก็ไม่น่าจะหนีจากนี้แหละครับจะเห็นเลยว่า BU มีขุมกำลังเสริมในทุกตำแหน่งเลยนะครับแล้วไหนจะมีพวกดาวรุ่งที่ถูกดันขึ้นมาอีกซึ่งขนาด squad เป็นเรื่องที่ BU ให้ความสำคัญมากเพราะพวกเขาต้องกรำศึกหนักถึง5รายการอย่างธีรศิลป์ที่ผมมองว่าเป็นสำรองก่อนเนี่ยเมื่อฤดูกาลเปิดฉากขึ้นยังไงเขาก็จะมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในบอลถ้วยรายการอื่นๆจะให้อัลกาซานีลงทุกนัดก็คงไม่ไหวแล้วครับด้วยความที่โปรแกรมแข่งมันเยอะยังไงโค้ชแบนก็ต้อง rotation สับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นในทุกๆเกมเพื่อถนอมร่างกายของนักเตะให้อยู่ตลอดรอดฝั่งในฤดูกาลที่แสนยาวนานครับล่าสุดนักเตะ BU ก็กลับมาซ้อมกันแล้วครับน่าจะเป็นทีมที่กลับมารวมตัวกันช้าเป็นอันดับท้ายๆของลีกแต่ข้อดีก็คือนักเตะมารายงานตัวกันอย่างพร้อมเพรียงครับทั้งแข้งเก่าและแข้งใหม่ทำให้ทุกคนเริ่มนับหนึ่งพร้อมกันซึ่งก็ต้องรอดูครับว่าโค้ชแบนจะสามารถพา True Bangkok United ชุดนี้ไปหยิบถ้วยแชมป์ได้สักใบหรือไม่นะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมครับบอลไทยยังไงก็คิดไซโค้งครับ เสื้อวินเทจของเรานะครับ เสื้อเรโทรตัวนี้ 890 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของเพจคิดไซโค้งได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ